The Theory of Love ทฤษฎีแห่งความรัก The Theory of Love สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะคะ ชื่อยูนานะคะ หรือจะเรียกปาลีก็ได้ค่ะ ตามที่สะดวกเลยเนาะ เรื่องที่จะนำมาพูดถึงนะคะก็คือเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเองค่ะ ทุกคนเคยคิดเรื่องดีๆหรือเรื่องร้ายๆแล้วมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคะ คิดดี ทำดี ได้ดี อาจเป็นคำกล่าวแสนซ้ำซากจำเจที่ใครหลายๆคนนะคะ เคยได้ยินจนชินหู แต่คำกล่าวนี้นะคะ อาจจะตั้งอยู่บนพื้นฐานความจริงเช่นกันค่ะ จากทฤษฎีที่ว่ากฎแรงดึงดูด หรือ Law of Attraction นะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อมั่นในหลักการพลังงานดึงดูด เคลือบแคลง หรือไม่เชื่อในศาสตร์นี้เลย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แนวคิดหรือปรัชญาเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด ก็เป็นศาสตร์ที่มีความเป็นมายาวนาน เกี่ยวข้องกับหลักการของศาสนาและจิตวิญญาณ ทฤษฎีกฎแรงดึงดูด หรือ Law of Attraction เป็นหลักความคิดที่เชื่อว่าเราสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆที่เราต้องการ ผ่านแรงปรารถนาหรือความคิดเชิงบวก เพื่อทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น หรือที่เรียกอีกอย่างว่าการ manifest เพื่อดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ และ manifest คืออะไร manifest คือการตั้งจิตอย่างแน่วแน่ และการสร้างภาพในใจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ครอบครัว การเรียน และอื่นๆอีกมากมายค่ะ กฎแรงดึงดูดสามารถนำมาใช้หลากหลายด้านของชีวิตด้วยกันค่ะ แต่สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือความศรัทธา และความเชื่อในศาสตร์นี้อย่างแรงกล้า พื้นฐานของกฎแรงดึงดูดในแง่ของความรักนะคะ Law of Attraction คือเราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนค่ะ หากเราต้องการดึงดูดความรัก เราก็ต้องเริ่มที่จะรักตัวเองให้เป็น พร้อมกำจัดความไม่มั่นใจในตัวเองออกไปซะก่อน และเมื่อเราสามารถรักตัวเอง และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เราก็จะดึงดูดคนที่มีความรักในตัวเราเช่นกันค่ะ และเราจะสามารถเปิดเผยตัวตนที่น่ารักให้แก่เขาหรือเธอได้รู้จักนั่นเองค่ะ